สวัสดีครับ เราได้ยินเสียงดังมาแต่ไกลเลย มีหมูน้อยไม่ได้กินนมหนึ่งตัว แล้วก็ร้องโวยวาย มาดูว่าเป็นออดปลาหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ออดปลา นี่ออดปลาเริ่มร้องแล้ว ออดปลา หิวนะ ไม่มีนมให้เขา ไปคนละสาม คนละหนึ่ง นู่นเพื่อนเอาไปกินแล้วนั่น กินข้าวไม่เป็นครับ อยากกินแต่นม หมูป่าเขากินข้าวเป็น <laughs> อ้าว มะละกอไม่กิน อยากกินข้าวอย่างเดียว เหลือกี่ตัวเด็กๆ 1 2 3 4 ตรงนี้เหลือ4แล้วก็ย้ายไปไว้นู่น2ตัวนั้นนะที่กำลังโวยวายเพิ่งย้ายไปใหม่ ไปรวมกับออดปลาแล้วก็หมูป่า เดี๋ยวรออาหารจากพี่โชคนะเดี๋ยวพี่โชคมา กินละมะละกอ ภายในพริบตาครับ หมดภายในพริบตาครับ ส่วนพวกนี้ก็ยังกินนมอยู่ต่อไป ส่วนตัวนู้นก็ หิวนม เอา หมดแล้วครับหมดแล้ว เดี๋ยวไปหาดูนมก่อนว่านมออดปลาอยู่ตรงไหน ออดปลาโวยวายใหญ่เลย ข้าวเหนียวก็ไม่กิน มีแต่หมูป่ากิน โอ้ย สรุปแล้ว ไม่มีนมแล้วนะ รอลำอย่างเดียวนะ เดี๋ยวรอลำจากพี่โชคนะ นมไม่มีแล้วออดปลา รอพี่โชครอพี่โชคเอามา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น รอพี่โชคนะ รอพี่โชคนะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขวดนมไม่มีมันมีนมอยู่กล่องหนึ่งแต่ว่าขวดนมไม่มี กินกล้วยไปก่อนแล้วกันออดมา ก็ดำเอาไปอีกแล้ว เจ้าดำเอาไปอีกแล้ว <laughs> ต้องฝึกกินกล้วยแบบนี้ จะได้กินอย่างอื่นได้เวลาหิว จะกินแต่นมอย่างเดียวก็ไม่ใช่แล้ว ต้องฝึกกินอย่างอื่นด้วย โอเค หายร้องละ ทีนี้ก็รอกินรำเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับ เจอกันวันต่อไปนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูจนกว่าหมูน้อยพวกนี้จะโตนะ บ๊ายบาย ลาคุณผู้ชมก่อนเร็ว บ๊ายบาย